ถุงน่องที่คุณผู้หญิงใส่เมื่อก่อนผู้ชายใส่มาก่อนนะคะ
กำเนิดของสิ่งต่างๆ The beginning of all things.
กำเนิดถุงน่อง ถุงน่องเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับผู้ชายเพื่อให้ความอบอุ่นขา หรือเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแต่งกายทหาร เรียกว่าอูโด และนักบวชในศาสนาคริสต์ ในศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ หรือ หนึ่งร้อย ปีผ่านมา ถุงน่องได้พัฒนาให้เป็นเหมือนกางเกงที่โชว์รูปร่างขาชัดเจนในหมู่วัยรุ่นชาย ต่อมาศตวรรษที่ สิบหก สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ทรงสวมถุงน่องผ้าไหมเป็นคู่แรกของโลก และทรงสวมเรื่อยมา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ถุงน่องกลายเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นสตรี ศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ผู้หญิงนิยมสวมถุงน่องที่ทอจากผ้าไหมหรือเรยอน เพื่อให้เรียวขาดูเนียนเรียบ และกลายเป็นอาภรณ์ที่จำเป็นต้องสวมใส่ก่อนออกจากบ้าน ยุคไนลอนเฟื่องฟูปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ค้นพบไนลอนโดยบริษัทดูปองได้คิดค้น และนำเส้นใยไนลอนมาผลิตถุงน่อง ซึ่งมีความบางเบา ยืดหยุ่นและทนทาน ถุงน่องไนลอนถูกนำออกขายครั้งแรกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ซึ่งต่อมาถือเป็นวันถุงน่องโลก และสร้างกระแสความต้องการอย่างมากโดยขายได้ถึง สามสิบหก ล้านคู่ในปีแรก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การผลิตไนลอนต้องถูกเปลี่ยนไปใช้ในกิจการทหาร ทำให้ถุงน่องขาดตลาด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เกบิสกระโปรงสั้นแบบมินิสเกิร์ตได้รับความนิยม ถุงน่องแบบยาวถึงเอวที่รวมส่วนของถุงเท้าและกางเกงชั้นในเข้าไว้ด้วยกัน เรียกว่า pantyhose จึงถือกำเนิดขึ้น และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเนื่องจากความสะดวกสบาย และเป็นสินค้าแฟชั่นที่โด่งดังไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันค่ะ
ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แวะมาเล่นเกมที่ mosu dot fun เกมสะอาดสำหรับครอบครัว